สวัสดีนะครับผม ก็ นะครับวันนี้นะครับมีเครื่องลูกค้านะครับส่งนะครับส่งเครื่องมานะครับ น่าจะเป็น rt 100นะครับ ดูก่อนไม่แน่ใจนี่นะครับ rt 100นะครับ ก็จะมาอัพนะครับเป็น155นะครับ ของพี่อะไรนะผังไปไหนแล้ววะ เอาไอ้ใบเบียนะเขาไว้นะ <coughs> โอ้โหดูหนังสือจางหมดแล้ว มองไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวจะลื้อนะครับลื้ออัพ15คือเจ้าของสั่งว่าบอกให้เอาสเต็ปผมเลยนะครับ <coughs> สเต็ปย่ำนานะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับผม ก็ลื้อออกมาแล้วนะครับก็มาดูนะครับ นี่นะครับชาร์ปละลายนะครับดูชาร์ปนะครับเละเลยนะครับ ข้อนะครับเรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ไม่สำคัญตรงนี้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่อยู่แล้วนะครับ เราก็มาดูลูกปืน โอ้คอนนะครับ เยอะนะครับนี่ นะครับ เปลี่ยนเลยนะครับลูกปืนนะครับผม ก็ เนี่ยจะดูนะครับว่า เวลาน้ำมันเครื่อง มันไม่ขึ้นนะครับ ลูกมันจะลายนะครับมันก็แปลกนะครับ ความจริงมันก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับ แต่มันลายจริงๆนะครับ เนี่ยดูนะครับ เป็นเส้นเลยนะครับนี่ โอเคนะครับก็เหมือนน้ำแห้งนะครับแต่น้ำแห้งลูกสูบนี่ไปแน่นอนนะครับ ลูกสูบจะลายนะครับเพราะว่าความร้อนนะครับ ความร้อนเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมต้องอ่างไปคว้านก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ผมก็ปั๊มเปลี่ยนแล้ว
คว้านอ่างเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ลูกปั๊มเปลี่ยนไปแล้วช่างต๋อง
เปลี่ยนไปแล้ว
นี่นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ
นี่ลูกปั๊มเก่า
ลูกปืนใหม่ทั้งหมด
นี่ลูกปั๊มเก่า
อันนี้ขูดๆหน่อยเด้อ ขูดที่เยี่ยมๆหน่อยนี่ลูกปั๊มเก่านะครับ เดี๋ยวจะเริ่มประกอบเลยนะครับเดี๋ยวให้ช่างต๋องประกอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะมีนี่นะครับอะไรนะครับก็เป็นฝาสูบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เนี่ย rt 15แท้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ก้านแต่งนะครับผู้ชีแต่งนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ตุ้มดามนะครับ นี่ทำไปแล้วนะครับ เจ้าของโทรมาถามแล้วเราใส่ตุ้มดามหรือเปล่าใส่ให้แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ชุดสปริง นี่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน อ้าวจัดการไอ้น้อง ไอ้นี่ใส่ไปยังข้างในเครื่องอ่ะ ใส่แล้วนะ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มนะครับ ปิดฝาข้างนะครับ ก็เดี๋ยว จะส่งทันไหมเย็นนี้เนี่ย ทันแน่นะ เอ้ยต้องทันตลอดเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เหลือแค่ปิดฝาข้างนะครับ ใส่สปริงก็จบแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ นี่ก็อีกเครื่องนึงนะครับ ลูกค้าจากไหนนะพี่ สุพรรณ <laughs> บางปะมะนะครับจะไม่ใส่เกียร์โฟใช่ไหมพี่ ใส่เกียร์โฟนะครับ โอ้โหกลึงโม่แคมนะครับ ครบ วาล์วเดิมนะครับ กลึงโม่แล้วก็ชุดสายยาง ถ้าเป็นมือหมุนกลางมันจะติดเนี่ยพี่ตัวเนี้ย ปกติผมจะไว้นอกไง อาศัยนอกปุ๊บมันจะติดมือหมุนนะครับ เนี่ยนะครับกองนะครับ ก็เลยเอาไปไว้ในดีกว่านะครับ โอเค ไก่ติดยังเนี่ย ไก่แก้ว <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็คงไม่ได้ฟังเสียงนะครับ เครื่องตัวนั้นนะครับ เพราะว่า รีบด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนติดให้ดูนะครับ สำหรับเครื่อง RT ของลูกค้า ที่ส่งมานะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ